เพื่อนๆดู วางเลยจ้าไข่ตุ้มๆเลยไข่ตุ้มๆกำลังขึ้นนะจ๊ะ คิดว่ามันจะได้กินอยู่นะทุกคนแม่ลูกเลยแม่ลูกเลยจ้า จ้านี่จ้านี่จ้าเพื่อนๆนี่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 เลยนี่เลยจ้า โคน มาแล้วนะจ้า งามอยู่จ้าสองดอกนี้ดีมากเลยนะ เพื่อนๆดู ป๊าดทุกคนดูเห็ดดอกนี้นะจ๊ะ ใหญ่มากเลยจ้าทุกคน มาจ้ะนี่ดอกนึงมีคนมาเลยเขาเข้าไปข้างในลึกๆแล้ว มาเลยจ้าเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเก็บใส่ลังไปก่อนเนาะ มาจ้าทุกคน เราก็ นิ้วมือกดไม่ค่อยมีเส้นแล้วอะเล่นเฟซเยอะมั้ง วันนี้ ค่อยๆงัด มีสองดอกนะจ๊ะมีตุ่มอีกนะแต่ไม่มันตุ่มเล็กๆข้างในนะ คิดว่านะ ได้สองดอกก็ดีใจจ้ะ เพื่อนๆดอกแรก ใหญ่มากเลยนะ กินได้จ้ะเนี่ยอร่อย เด้อจ้าทุกคน นี่เด้อจ้า นี่ด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้ถอนอีกกล้องหนึ่งจ้านี่สองลูกเลย จ้านี่จ้านี่จ้านี่จ้าเพื่อนๆนี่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 เลยนี่เลยจ้า จ้าออกแล้วออกแล้วเพื่อนๆออกแล้ว เพื่อนดูสิ สองดอกเลยนะ คิดว่ามีดอกเดียวนะเนี่ยดูสิ อุ้ยนะ หักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเห็ดมันแรงนะ โอ้ยแน่นมากเลยเกาะรากไว้จ้ะ ได้แบบนี้ก็โอเคนะจ๊ะทุกคนนี่ ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ มาลุ้นกันดิ มันใช่สวามไหม เนี่ย โอ้ใช่จริงด้วยเพื่อน พอดีเจอน้องเขามาหาเห็ดเหมือนกัน เห็นปะ ใช่นะ เป็นครอบครัวเลยนะ มันดึงยากนะมันอยู่กับรากเนี่ย โอ้ย ยุง จะกัดจมูกเราให้ได้เลยว่ะ เพื่อนดูดิ เนี่ยใช่จริงๆด้วย น้องเขาก็มาหาเห็ดนะคนบ้านนี้แหละ รถเลยทันทีเลยจ้ะ นี่อีกดอกเฮ้ย ดูเลย โอ้ย นะ นี่อีกดอก นี่ โอ้ย นี่จ้ะ3 ดอกเลย อาจารย์เพื่อนๆมีเห็ดอยู่นะไหนอะเมื่อกี้นี้ นี่ไงดอกนี้ใช้ได้เลย มันกำลังออกนะเราคิดว่านะ ดอกกำลังกินเลย นี่จ้ะโคนมีอยู่นะ งามเลย ลุงฝรั่งบอกไม่มีหรอก2-3แม่ลูกเข้ามาบอกไม่มีเห็ด เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆนี่นี่ดอก จะหาดูที่มีไหมเพื่อมันมีมันจะอยู่ใต้ใบไม้ มันเป็นเห็ดใต้ต้นโอ๊กนะจ๊ะ ได้อีกดอก ดอกหนึ่งก็ยังดี นี่จ้ะทุกคน นี่ อ๋อนะ โดนไปบ้างใช้ได้อยู่ นี่ โดนไปบ้างก็ใช้ได้ นี่จ้าทุกคนนี่ดอก ได้4 ดอกเลย ไม่ได้ตอนนี้ ดูดิ เห็นไหม นี่ดอก กำลังกินเลย นี่5 ดอกแล้ว นี่ดอก อยู่ ใช้ได้เลยจ้า ดอกตะมุตะมิอร่อย ยังไม่เก็บเลยดอกนี้ ใช้ได้เลย งามเลยจ้า นู่นเราเห็นละนี่ ดอกเพื่อนนี่นี่ดอก เห็ดพวกนี้ชอบเกิดใต้ต้น ถั่วนะฮอเชนัทอ่ะ เพื่อน จ้ะ ตัดตรงนี้ต่อ ที่เดียวกันนี้แหละแต่ว่ามันได้หลายมุม มันเหมือนจะเสียแล้วจ้ะ อากาศก็เริ่มร้อนเอ้ยเริ่มเย็นจะไม่ใช่เริ่มร้อน อุณหภูมิอยู่ที่10 กว่าองศา เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะหนาวแล้วเราจะได้กินเห็ดผึ้งหวานไหมเนี่ยอย่างน้อยก็ได้เห็ดผึ้งแล้วดูร้อนนะ เพื่อนดูดิ มาถึงนี่แหละ เอาออก เอาเท่าที่ได้ มันน่าจะออกพร้อมๆกันนะแต่เราไม่รู้ว่าตรงไหนจะออกบ้าง หรือกวางเดินไม่แน่ใจ มาดูดิ เนาะ งามเลยจ้ะ ตัดไว้จะได้ไม่ต้องเอาไป มันหนัก แล้วมันไปรวมกันมันสกปรกด้วยจ้ะ นี่เป็นรูแล้วดีนะตัดไปเลย โอ้เป็นรูแล้วเพื่อนๆ อันนี้หนอนไวต้นนี้ ขนาดนี้ใช้ได้อยู่ เอาไปทำป่นแหละไม่ได้กินป่น อุ้ย <laughs> หักเลย ไม่เป็นไรนะ <laughs> ช่อมันอ่อนด้วยแหละ นี่ใช้ได้นะไม่มีแมง ไปดูก้านเนาะดิ โดนแมงกินเหมือนกันนะนี่ แต่ใช้ได้อยู่หรอก ใช้ได้ใช้ได้ นี่ก็มีแมง แต่ใช้ได้อยู่แมงขนาดนี้นะ ตอนนี้แว่นตาเรามีแต่เหงื่อเราร้อน นี่ใช้ได้จ้ะ ตัดเยอะหน่อยนะจ๊ะมันเป็นรู นี่ไหมตัดทิ้งมันไม่อร่อยนะจ๊ะถ้ามันเป็นแมงแล้วว่ามันเฝ้าๆนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านจ้าโทรศัพท์เรา นิ้วเราจับโทรศัพท์ไม่ค่อยได้แล้วไม่ติด <laughs> เพื่อนดูเห็ดดิงามนะ ยังงามเลย นี่แก่แล้วนะมันเป็นเห็ดบีเยิร์กนะจ๊ะเนี่ย งามเนาะ โอ้ ดูเลยจ้าได้เยอะอยู่นะนี่ตัดขาบ้างแล้วเดี๋ยวตัดออกอีกหน่อยจ้ะ คนอันนี้เดี๋ยวจะป่นนะ แกงเล็กน้อยอันนั้นน่าจะต้มเก็บ นะ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าไปไม่ค่อยทันเขานะโอ้โหคนเยอะเพื่อนๆเราไม่คิดว่าเห็ดผึ้งมันจะออกหรอกนะ ดูดิ ไม่คิดว่าเห็ดผึ้งจะออกเลยจ้าโคน อันนี้จะต้มนะจ๊ะ อันนี้ต้มเก็บจ้ะ มันกระท่อนกระแท่นเอาแมลงเอาหนอนออกจากหนอนเยอะมากเลยทุกคน หนอนเยอะจริงๆจ้ะ อันนี้จะทำแจ่ว <laughs> ทำเห็ดป่นกินจ้ะเพื่อนๆอันนี้จะป่นเห็ด กินจ้ะเดี๋ยวไปหามะเขือเทศมาก่อน